มาชงค่ะมาจมพี Inter ่น้องผู okay. ้แผ่นแห่งดังเสียงค่ะยินดีครับตอนพี่น้องเขาผมกก็ดังมดดังเสียงดีเข้ามาโดยนัช่องของขาจะเด้งได้เหรอเนาะจะเด้งได้ค่ะโอเคเมื่อไหรก็คาดีมาอ่อนพี่น้องเขานะมาตัดพื้นหลังโดยอัมเซอร์จากเขียวเนี่ยเนาะปกติมันแอบหลายๆแอบทิ้งปนมาได้ ่าบ่ว่าเฮาคันจะฉับเขียวอํานั้นก็ผักกลางสีเขียวในมันสามารถอ่าที่ตัดฉักน้างหลังมันอลนเนาะอ่าย้อนนั้นแหละอ่าตัวคาเจในอ่าที่แอปของเเนาะแคปคัดเนี่ยเนาะอ่าแอปแคปคัดตัวนที่เยว่าเจ้ีเนาะอ่าเฮาคาอําจะเป็นต้องมีฉัเขียวอําจําเป็นต้องมีแป๊เกสีเขียวก็ลายเน่เนาะอาคามาเจอแอปแคปคัดตัในมาตัดฉับข้างหงออกแบบน่เนาะ แล้วก็เข้าคาแต่มาเสิร์ฟรูปภาพภาพวิดีโอนี่อยู่ที่เขาก็เก็บนะเนาะเขาก็เกล็ดนี่ก็เข้าคาเอาวิดีโอนั้นนั่นอันนั้นก็รูปภาพนั้นนั่นมาเสียไลน์เนี่ยพี่น้องเขาเนาะเขาคาเป็นการเสียเวลาเนี่ยเนาะคาทย้อนพี่น้องเขาบ่าตัดฉากด้านหลังออกเป็ดแล้วก็มาเสิร์ฟสิ่งที่เขาต้องการที่เขาเก็บที่เขาโหลเนี่ยเนาะเอาคข้าวัด้วยจังหวะเข้าคาตังชุดนี่ก็แสดงว่าพี่น้องเขาไปได้ อ่าเล่าโหลดมาหน่ยก็คือ,อร์บิโน่เขาเล่าโหลดเอาเนาะเพซสตโตเนี่ยเนาะอ่าน,นี่ยเนาะเต็มเข้าก็ติดตัอ่อาอเพซสตโตเนี่ยเนาะเนี่ยเนาะเต็มเข้ากาติดเนาะไหนปุ๊บเนี่ยก็เข้าขามาเต็มหาเนาะอ่าจากนั้นก็คฮอ,อร์บิโนงเขามาดีช่องค้นหาเนาะ นี่ยเนานะมาแต่ที่ชแบบนะนะ่องโฆษาแอปอะไรเกมเนี่ยเนาะนะครับเจ๊ขบวนเนาะอ่าพี่น้อาขัดเจ๊ขบมาอยาพนะี่นะ้อาขัดเจ๊มาเนาะ c a p c u t เนี่ยเนาะ c a p c u t อ่าเนะขีวคัดเนี่ยเนี่ยเนาะโอเคเพราะว่าพี่น้อาขัดเจ๊ขบมาที่ไหนเนานะ นครับเพราะวา่าพี่น,พน,ออน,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 น้องคเขาติดคำามาย่อหน่อยพี่น้องคเขาติดกานสังเกตอันที่เป็นลักษณะเนาะแน่เนาะก็เพราะว่ามันวนได้จีไหนวนจีนหนังคาในคัดทิตั้งไว้เดี๋ยวว่าคาำอะไรอัปเดตเน,น,นี่ยเนะาะคืออัปเดตเอ,องโทรศัพท์พี่น้องเขาก็เพราะว่ามันจะอัปเดตมันเป็นลนักษณะเป็นปวงในเนี่ยก็นะครับถ้าก็อ,าาาอัปเดตเนาะ การดีอัปเดตนี่ก็น,าานั่นจะเฮ็นเธออ่าธนชาตพาลค้านั่นโรงเรียนว่าน้ำขึ้นมาหน่นนยเนาะแล้วก็อ่าขอกว้างมาสั่งหา,าหน่ยมันก็ติลติขึ้นมานับพราะอะไรเช่าน้ำเตรียมไรน้ำนั่นหาเนานะเอาค่ะเยอะหน่อยแหละอัปเดตในพี่น้องเขาก็อย่าไปลืมอัปเดตปันธนชาตพาี่น้องเขาแล้วเนาะเอาค่ะเพราะว่าเอาค่ะอัปเดตยาวเนี่ยก็ก็ไม่ เขาสามารถตัวยำกันเลยเนะาะโอเคพว่าอัปเดตเรืนะ่องเน่อยพี่น้องขออภัเลยฮะมันอ่าที่มันม,มีไว้ดีหน,นะนะดหน่อยเนาะที่แน่เนาะพี่น้อ,ขอ,องขอเจ๊ตข้าวกว่าที่ทอยซ้ำมือถือพี่น้องเขาเนาะอ่าโปรเจกต์ใหม่เนะนะี่ยเนาะโอเคพี่น้องสามาติเจ๊ข่าวกว่าที่ไหนฮนะเนาะเจ๊ตข่าวกว่าโปรเจกต์ใหม่ไดนะ้แน่เนาะโอ๊ปเอาค่ะ จากนั้นก็เอาพี่นอ้องเขามาเลือกพื้นด้างหลังมันก่อนนะครับเนาะมาเลือกฉากหลังมันก่อนนะครับเนาะเอาขอ้าเขาก็จะเลือกกันไนดะ้เพราะว่าข้าวขาเจ๊กถูกกันหน่อยข้าวขาจะเลือกอะไรอันนี่ก็ลายอันเดียวนี่ก็ลายอยู่ที่ข้าวขาเกลอกนะเนาะ คาร์บอนนี่ยน้าก็ามาติเกตีเพิ่มหน่ยนะเนาะพี่น้องเขามาติเกตีมาเพิ่มหน่อยเนาะเอาควันนี้เขาจะเพิ่มอ๋อนี่ยนะเนาะพี่น้องเขาก็เดี๋ยส่ฉากด้านหลังมันุมาใหญ่หน่อยนะฉากนั่นก็เพี่น้องเขามาติเก ที่ว่าโอเวอร์เลนเนี้ยเนาะตรงนี้ฮาหนานพิน้องเหรออือเฮาพิน้องขามาติคโอเวอร์เลีตรงนี้ฮาพิน้งนนนองขาเนาะอ๋อมตาติคแถวตัวนีน้เพราะว่าเขาเดี๋ยวเอาหัเข้าวขามาไว้ตั้งนานม,มานน่นั่นเนาะอันนี้เป็นฉากตั้งหลงหนะังฮะเนาะเอาวขามตขาติคฮะปุ๊บเอาวขาก็ไม่ไดเอามาเพิ่มโอเวอร์เลี เห็นเนาะมาเต็กเฉติว่าเพิ่มในฮานอบิโน่ครับเต็กเฉติว่าเพิ่มโอเวอร์เลยในฮานาะเต็กเขาก็ครับปุ๊บเอาค่ะเพราะว่าพี่น้องเขาเต็กเคามายี่ยนหน่อยพี่น้องข้องคำมาเอาทีวิดีโอที่เขาใครถ่ายไว้ในี่ยนะเนาะอันนี้ก็คาร์ดิมาเอาวิดีโอในฮานาอที่เขาเลยถ่ายไว้ใน่เนาะ ก็เฮอริโน่คาร์มาติกถูกปั่นฮะเนาะเต็กถูกปัน่นทีนี้ช่องเป็นมุมนะฮะเนาะเฮาคารามาติกถูกปันทีลูกศรน,นะฮะเนาะเฮาคามาติกถูกปุ๊บเป็นจุดที่ไหนเนาะ,ะจากนั้นก็เฮาคาร์มาเต็กตีไวาเพิ่ม นะเนาะเจตีว่าเพิ่มเนี่ยเนาะเอาค่ะเพิ่มเอาครับเพราะว่าเ้าค่ะเพิ่มว่าไหนก็ในห้าค่ะ,คะดีเลยอ่าวิดีโอเ้าคำมาดีเนอ,อ่าช่องกันตัดต่อเ้าค่ะเนะี่ยเนาะจากนั้นก็เฮียพี่น้องเขามาเลือกค่ะเนาะมาเลื่อนหาเจ้แน่านาะ มันจะมีลบพื้นหลังนะคระะะ์โนพี่นะรับอ่าแม่นะนี่ยมันจะมีลบพื้นหลังก็ฮารนาารมาเตคัติว่าลบพื้นหลังในฮารนน่นะลบพื้นหลังนะคระะะะะ์โน จากนั้นก็มันจะเกิดปุ๊บเนี่ยนะเนาะีา่นอ้องเขาก็เดีย๋ยรูปภาพที่แคบมนนาหน่อยด้านหลังมันฉุกดาดออกกันเนาะทางว่าินโน่เขาอ่ะม,มีตัวหน้าเนี่ยเนาะตัวลูกพื้นหลังในนั้นโทรศัพท์พี่นอ้องเขาอานัมม่นก็สมาร์ทโฟนพี่น้องเขานั่นไปมีตัวลูกพื้นหลังตัวหนเนี่ยเขาี่น้องเขาอัปเดตฮะเนาะ เขากัดด้วยเนาะพี่จตุ๋ห์เหรอเต็มหาว่าแคบคัดไหนเพราะว่ามันแจงเตือนมาว่าอัปเดตไหนก็คือพี่น้องเขาอัปเดตมันแคบคัดที่นั่งพงพี่น้องเขาแล้วเนาะถางว่าข้าวขามไปมีตัวลบพื้นหลังดูหน่อเหรอเอาค่ะเพราะไหนเขาก็ถางว่าข้าวขาตีใครหมอดแบรดเคลนเตียนข้าวขาลบเมื่อกี้ไหนเนี่เนาะข้าวคาก็ มาเตะขึ้นตรงเหนฮะเนาะปุ๊บเนี่ยเนาะยกเลืกรอบพื้นหลังเอาหน่ยเนาะเอาขาอันนี้ก็หาตีอ่าลบเอียดพื้นหลังมันหน่ยเนาะยกกับพี่น้องเขาเนาะสามารถเอามือพี่น้องเขาน่ะเล็กเล็กขยายเล็กใหญ่อะไรเช่นนั้นเนาะยกกับพี่น้องเขาดี๋ยวไว้ตั้งขวามือเนี่ยตั้งใช้มือเนี่ยอยู่ดีเขาคัดเรื่องแข้งกล้ามเนาะ เอาคาดิสะดวกดังเลยดีไว้ดังเลยเนาะที่เอาคาดเลือกก็เร็วเลยนเนาะโอเคาจากนั่นก็เอาคามาลองเรียนด้วยดูหน่อยเนาะเอาคามาลองเรียนดย้ยอุ๊บเนาะเอาคะล่าชนะมันติดปีนมากน,น้อยเน,นีนน่เนาะพีนเอาขนาด อันนั้นเนี่ยดิวามันคำขำขึ้นขึอีกนึงนั่นเนี่ยพี่น้นนองก็ได้สังเกตหานดีแน่น,นอนอ่ามันตึกนี่เนาะมันตึกบิดอัพมีอัดวิดีโอมันอยู่นี่นเนาะอ่านะฮะพี่น้นนองขออ่าดี่นะ่นอนอ่าลบพื้นหลังฮาชิพามันตึกนับกว่าว่าถึงร้อยเตอร์เซลล์หนึ่งมันเตี้ยมขึ้นขำมากแน่นาะเพราะว่า เอาดึกนาเขามาเหมใหม่เลยมันอ่าว่าเขาลองเรียนเนี่ยมันจะให้เธออาแห้งอ่ะมันก็อ่าที่มันเรียนแบบฑัตโนมัตินั่นมันตึกทํางานอยู่เนี่ยนะมันจะเหตุการณ์อยู่มันก็เลยขัาขามอีกหนึ่งเนีเนาะอ่าสังว่ามันติงวัยวช้วเดนมันขามะฮะมันมีปัญหาอะไรเนาะอาค่ะจากนั้นก็เขาขามาเนีนะมันจะเรียนอะไรเลื่อนไหลยังไงเนาะ ่คะเพราะว่ามันปวดมันปวดหรือวิดีโอเขาเนาะฉากด้านหลังมันปวดหรือวิดีโอเหมือนเดิมนี่อ่าพี่น้องเขาด้เลยอันฉากด้านหลังมันลำเนาะเป็นสีลำเขาขาก็มัดเต็กเสร็จีอันนี้นะเนาะมัดเต็กเสร็จีวิดีโอเขาขาเนาะมัดเต็กเสร็จีพื้นหลังเนาะนี่พี่น้องเขามัดเต็กเสร็จื้นหลังเน่ะแย้คก็มัดเต็กดีตกเพิ่มเนาะ อ๋อขาับุบเฮอมันเน็นขอบฉีเขาให้หน่อนะเนาะอ่าพวกว่าเป็นขอบฉีเขาในเฮิร์วนองเขาเรือนมา,นาเนาะอ่าค่ะเลือนมาดังนวว้นแล้วก็เฮอพี่น้องเขามาเัดีอันนั้นฮะมาเจ๊ขยดีว่าน่นะคัดลอกอ่กามาเดีว่าคัดลอกครับี่นอครับ อ๋อค่ะเตะมตัดเตะขาดดีว่าคัดล็อกนะฮะนะเานาะอันนี้ฮะเตะขาดปุ๊บอ้อมันก็อนเลยคัดล็อกมาเพิ่มมาแทางนี้เนาะเหมือนการฮาบิน่าขเขาเลื่อนๆมาฮะเนาะแล้วก็มัดเตะแล้วก็มัดเตะขาดดีว่าคัดล็อกนะฮะนี่ก็เหมือนการแทงเนาะเตะขาดปุ๊บ คัดหลอกเอาจรมันบอลีกันตั้งวิดีโอข้าคาเนาะตั้งว ouais. euh pues, ิดีโอตั้งหลังข้าคาคือมันบอลีกันคัดหลอกเตี้ยเนาะนะฮะเต็กเฮ้ยมันเปลี่ยนขอบสีขาวไว้ยามาดีคัดหลอกนีะฮะเนาะโอเค มาดีคัดลอกนนองเขาก็คัดลอกให้หน่อยกว่าเทคนิลกกันเนาะเนี่ยในมันใบเตรียมดีเนี่ยก็มัดเจี๊เหมือนเดิมฮะเนาะคัดลอกแท่มาได้เป็นภาพมาได้เป็น วิดีโอเห็หนไหมพี่น้องขอสามารถให้ไหนคัดลอกเลยเนาะจากนั้นทามันครบอ่ากันตั้งวิดีโอฮองอนนเนะาะก็ให้พี่น้องเขาเนี่ยนะเนาะเอาไวมันครบวิดีโอหมกไหนล้วเนาะเข้ามำว่าตัดดอ,อกเป็ดที่มันเหลือนอี่ะ มาดด้าดอกที่มันหรือมัดเจีกยบในวิดีโอเนาะแล you know ้วก็พี <wh> ่น euh ้องเขามัดเจี Me, ๊ยบที่ว่าแบ่งแยกพี่น้องสามารถด้าตีแบ่งแยกเพราะว่าเขาติดดาดอกเป็นด้านขวามือเนาะมัดเจี๊ยบที่แบ่งแยกนะปุ๊บอ้าวจากนั้นเอาค่าด็ดด้าด้านขวามือเนาะคือพี่น้องเขามาจิ้มที่ขวามือเนาะ มาจิ้มหอยางขวามือนะฮะมาจิ้มที่ไหนฮะเนาะปุ๊บแยกกับพี่น้องเขามัลบไปเนาะลบที่ทางขายยาเนาี่ย ลบปุ๊บเอาคาร์ก็ไงก็เอาร์เทลัยพอลีกันดังวิดีโอนะออกคาร์เนาะก็ไงมันมีลบหลังมันเป็นลบกูของแคปคาดนะครับขามัดเทียดเนาะอ่าแยกออาคารลบแปียดปุ๊บเนี่ยเนาะก็ไนเดมมีหางเนาะออกคารมันมีสังยาวนี่ก็ก็ไนก็เคยพี่น้องเขามาลอง อ่าเลียนต้นหมาแฉงกัมหนึ่งเลยเนาะอ๋อทางว่าเขาเคยใส่ขอ้อความเนี่ยก็ไลยแทงเลยเนาะพี่น,าานะนอ้องเข่ามานดะีอันนี้เนาะเจ๊ขัตติวาอ่าข้อความเนี่ยเนาะนี่น้องเขาเจ๊ขัตติว่าขอ้อความเลยเนาะ แต่ครับปุ๊บไหนมาเจอคือว่าเพิ่มข้อความนะเนานะเพิ่มข้อความปุ๊บอะคราบก็มาเต็มสารเนาะแต่แอปพแคปคัทเนี่ยมันเต็มอนะีกใต้มันไปอ่านไรฮะเนาะพี่น้องขอสรฉลบอ่าไทายเลยลิดอังกฤษนะเนาะเพราะว่าขอสรแฉลใต้จีน้องขอผัด้วยเดีฮนะันโนะไงฮะเนาะ นะะมันดะออกวาน,น,นะเนาะมันดงออกีนะเนาะนะฮะมันดะออกวาวๆแห่เนานะนั่นเลยเฮบิน้องกับฉลิกไทยนะก็ฉลิกไทยได้ครับามว่าเต็มไปลิกอังกฤษเลยเนานะ ันเล็กท้ายมันก็หาบลายอยู่เนาะไม่พี่น้องก็สามารถเปลี่ยนหนังสือมันลายป้าเนาะเก็บชีนิ้วหือเต้ไป จากนั้นก็เขานี่ยสามารถเด็กถูกคนไี้ทั้ง,งเลยหรือว่าเาพเด็กใครขึ้นไหวตอนเข้าตอนออกเนี่ยก็เขาเลือกสามารถเลือกทางไในเนี่ยน,นะอิดเทิงดีดว่ย ป่มันไหนึิงแน่นอะเอาครับเป็ี่นจิงครับพี่น้่เขาค่ะอย่าบว่าทะเปลี่ยนพอนดีจาพี่นอเขาอำนน้ำก็เองนนัเนาะยอดนันแดใครเป็น้อนเขาถังว่าพี่น่เขาเขามาเย่อ่ามัดตัวย่อไหนก็อ่านไปยกด อ่ากสายกดแสบซักค่ายแนวเนานะหรือว่ากดกระหลิงบั่นแนวเนาะก็ย้อนเทปพี่น้องเขานะกดถูกสายกดแสบซักค่าแล้วก็กดหิ่งบันย้อมแนวเนานะอ่านเทปพี่น้องเขานนั้นตีได้หันคลิปอ่าอนออกมาจะได้กเคื่นตันจอมอ่านบาวันเหล่ามือเหล่าแนวเนาะเพราะว่าค่ะไปเหตุคลิปลงมาแทงเนี่ยก็พี่น้องเขากดหิ่งไว้ปั่นแนยะก็พี่น้องเขานั้นตีไรหันอ่อนดังเปบนชุดเนี่ยเนาะมันเิ่กว่แจ้งเตือนปฏิณธีน้อพง มือถือพี่นอ้องเขาเนี่ยเนาะยอนนั่นแหเดสามารถปั่นมมแห้งไรเน,น,นี่ยเนาะโดยการติดตดมเลยกดกระดิ่งปันน่นเนี่ยเนาะยอดนันแหเดมือหน้ก็ขาวแต่เจี้ยงเน,นี่ยเนาะไรออเอาความหูเล็กๆน้อยๆมาผักปัป่นพี่นนะ้องเขาเนี่ยเนาะหย่มยามาพี่นอ้องเขาตีไรความหูอ่ำน้ำก็เอ็ดเนี่ยเนาะ,นะเพราะฉะนั้นใน วันนี้ก็คาราโอเกะเตียงไหนนะเนาะเสร็จแล้วพิณอ้าวปากกว่าค่อนทบกันมาทางคลิปตั้งหลาเนานะสำหรับคลิปนายกมาชมกัน